ไหวป้าไหวป้าเสียงขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยไม่เฟรนเสียงอยู่ไหน ไอ้เหี้ยตรงนี้เสียงไปไหนแล้ว
ไม่มีใครเปิดแล้วสวัสดีละ
นี่เราหาเงินกันปะล่ะเราหาเงินกันไหมคือเราก็รับแทง
คือพี่ผมได้มา
ไอ้เหี้ยเลิกได้5 ล้านแล้วเนี่ย
ไม่เรารับแทง LK ไงแล้วเราก็โยนให้เราแพ้
ก็เราก็ค่อยแบ่งกันตังค์กันไงพี่ผมได้มา 4M เนี่ย
ไม่แล้วเรา
พี่เลิกกับผมคนละครึ่งนะ
ปืนบวก4เราปืนบวก4เราเยอะเรารับแทงแค่ไฟไง แต่ตอนนี้เราชนะอยู่แล้ว
คนละครึ่งนะ
เอาป่ะหาเงิน
คนละครึ่งมึงมาหากูถ้ากูเสียมึงหากูไหมล่ะ
โอเคคนครึ่ง
แต่ไฟนี้ผมน่าเก็บไป10นะพี่
โอเคไหม
พี่ดับเอาป่ะ
ไม่คนละครึ่งนะ
ได้
รับอีกรับอีกคนละครึ่ง
รับเรื่อยๆแล้วแต่โอเคนะ
แล้วก็เราก็โยนแล้วก็ให้ปืนบวก4ช่วยเพื่อนเรา เอาป่ะ
มึงกะจะไม่ชนะเลยดิเหี้ยไอ้คุย
ตอนนี้มันตอนนี้ รวมๆอ่ะ
เฮ้ยมันมาไอ้นาย
วิ่งเข้าบ้านทันบ้าวิ่งเข้าบ้านทันบ้าวิ่งเข้าบ้านทันบ้า
เข้าบ้านเข้าบ้าน
ท่านแน่เราไว้เลยนะ
โดนส้มตินเปิด
กูไม่เลย
เฮ้ยมึงตี
เข้าบ้านดิเข้าบ้านมา เข้าบ้านหมดดิ
อุ้มศพเข้าบ้าน
เฮ้ยเพื่อนบางส่วนไฟนะใครไม่ใช่ไฟหรอกไฟได้ป่ะ เพื่อนบอกคนไฟอ่ะ
อุ้มไปกักในบ้านนะ
มันโซนี้มันกักในบ้านโซนี้คนเราเยอะมาก
เกมหน่อยยังไงนะ
ไอตัวไหนบัฟกูไอสัตว์ไอ้ยี่ปัญญาอ่อน
เจอบอสมันไม่ไหว
หนีเกียวบอกงี้ออกไปเล่นเลยทั้งนั้นน่ะกักศพในบ้าน
ไปเล่นไหม
ไปเล่นเลยไม่ต้องไหมออกไปเล่นเลย
เฮ้ย LK กับผมในบ้าน
ไปกลุ่มไว้ในบ้าน
เฮ้ยอุ้มเข้าไปในบ้านดิ ล็อกอุ้มแล้วล็อกอุ้มเข้ามาแล้วล็อก
ลืมเปลี่ยนเป็นสูตรนะลุงเด่นใส่สูตรด้วยนะลุงเด่นเก็บของด้วย
คุยอะไรเฮียมีปากมีเสียงไอ้สัตว์ไอ้เฮียแก๊งกาก
กูน้อง
เฮ้ยไอ้ควายไม้ตัดไม้ตัดไม้จมไม้จมน้องชาย เฮ้ยเอาไปเอาไปเอาไป อุ้ยไอ้เหี้ยกูโดนตีกูโดนเพื่อนตี
มึงมามึงไหวปะ
ไอ้เหี้ยอะไรสัตว์อยากเล่นมากเหรอไม่อยากเล่นกันมากเหรอไอ้คุยมึงอยากเล่นเหี้ยอะไรขนาดนั้นไอ้คุยอยากเล่น
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไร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 
เป็นเหี้ยอะไร
แก๊งกาก
คุยอะไรคุยอะไรไอ้สัตว์เป็นคุยอะไรไอ้เหี้ยอยากเล่นเหี้ยอะไรพี่โง่ไอ้คุยอยากเล่นมากไอ้สัตว์มันยาวอ่อนเหี้ยอะไรได้แล้วมึงอยากจำความได้ไหมควายยาวอ่อนเหี้ยแกงโง่คุยเหี้ยอะไร
มึงบ๊อบมึงชนะแล้วไอ้ตัดเล่
มึงชนะไอ้เหี้ยอะไรไอ้สัตว์เหี้ยบอกกันเมะไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอเคมึงให้พูดหน่อยให้ผมพูดหน่อย LK LK จูเพื่อนมึงไหวมึงไหว LK มึงไหว LK LK จูเพื่อนข้างนอกมึงเอามันมากักในบ้านมึงไหวแล้วมึงกลืนแล้วเพื่อนไม่มีอะไรเลยไอ้ควรมีแต่เสียง LK มันมีแต่เสียงเพื่อน เฮ้ยมึงออกแบบวันนี้มึงออกแบบวันนี้ไอ้ควายไอ้ควายไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรอ่ะเป็นเหี้ยอะไร ไหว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 โอเคไหวโอเคไหวโอเคไหว มึงไหวมึงไหวโอเคมึงไหวมึงช่วยเพื่อนดิ ไอ้ควายอย่างกากไฟอย่างกากเลย
ตัวนี้ไม่ไหว
วิ่งเอากูตาย
ไอ้เฮียโมงแต่อย่าจำความนะตัวนี้คนที่ตายแล้วห้ามจำความนะ
อย่าจำความไอ้
ครับผมอย่าจำความนะครับผม
ตาย
เย้กูยังงงเลยเหี้ย
ซื้อเรื่องโง่ๆได้คุย โง่คุย
เฮ้ยไหวไหวไหวมึงเล่นกลางบ้านโอเคเล่นกลางบ้านโอเคเล่นตรงกลางมึงดูเฟอร์รารี่เป็นหลักนะเว้ยเกาะกลุ่มกันตรงเฟอร์รารี่เกาะกลุ่มกันตรงเฟอร์รารี่โอเคเกาะกลุ่มกันตรงเฟอร์รารี่มันหมดแล้วมันหมดแล้วเกาะกลุ่มกันตรงเฟอร์รารี่มันหมดแล้วมันหมดแล้ว
มันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้ว
ไอ้ควายไอ้เหี้ยมึงพูดมึงไหวไอ้สัตว์ไอ้กระจอกไอ้เหี้ย มึงไหวกูอ่ะมึงไหวกับพวกกูอ่ะไอ้เหี้ยไอ้ควายยังห่างอ่ะห่างชิบหายไอ้ควายไอ้เหี้ยไฟยังกากไฟยังกากไอ้ควายกระจอก ไอ้ควายเหมือนมึงกลืนกูบ้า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 ไอ้กระจอกไอ้กระจอกมึงกลืนกูบ้าไอ้ควายมึงกลืนกูบ้ามึงกลืนกูได้บ้าไอ้ควายไอ้ควายไอ้สัตว์ แพ้บ้าแพ้บ้าแพ้บ้าแพ้ไหมดิแพ้ไหมกูถามแพ้ป่ะไอ้ควายมึงเสียงอยู่ไหนเสียงอยู่ไหน เสียงอยู่ไหน ไอ้ควายเสียงอยู่ไหน กระจอกไอ้ควายยังมัมอ่ะแต่ละตัวยังมัมอ่ะไอ้เหี้ย
เคมาศพเข้าบ้านแล้วเข้าวอโอเค
ไหวป่ะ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  ไหวป่ะไหวป่ะเสียงขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยไม่เฟรนเสียงอยู่ไหน ไอ้เหี้ยตัวนี้เสียงไปไหนแล้วไอ้ตัวนี้เสียงไปไหนแล้ว
มีลุงยัดไปเอ็มนายยัดไป
ตัวนี้เสียงไปไหนตัวนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงไปไหนเฮ้ย สวยน้องชาย ไอ้คุยยังกากไอ้เฮียมาเสิร์ฟถึงที่5 ล้านไอ้เลิกเสียไปแล้ว ไอ้คุยแกงยังกากไอ้คุยทำเป็นอ้างไอ้คุยทำเป็นผู้เถียงดังไอ้เฮียยากระจอกอ่ะไอ้คุยกูว่าแล้วทำไมไม่ได้เป็นเสาไอ้เฮียมีแต่ตัวมีแต่ปากไอ้เฮีย
อย่าเพิ่งปล้นนะ
อีหัวแดงผู้หญิงอยู่ไหนวะกูหาไม่
ไอ้เฮียไม่มีแต่กูว่าแล้วทำไมเสาไม่เป็นไอ้คุยยังกาก
พอแล้วเว้ยพวกเฮียนี่ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
ไอ้เหี้ย
ตำรวจไม่ถึงตำรวจไม่ถึง
รอฟังเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนไม่ต้องบัฟแล้ว
เพื่อนปล้นแล้วเพื่อนปล้นแล้วปล้นไปตำรวจไม่ถึงตำรวจไม่ถึงไม่ได้ไม่ได้
คุยไอ้เฮียจมกะกองตีนกูว่าแล้วทำไมมันไม่ได้เป็นเสาไอ้เฮียอย่างฟรีแต่ละตัวไอ้เฮียเดินมามง กระจอกชิบหายไอ้เฮียทำเสียงดัง กระจอกจัดไอ้เหี้ยกระจอกจัดอะ
อย่างโง่มีแต่เสียงไอ้ควาย
เอ้ยมึงมันบอกว่าตอนอะไรนะตอนตายจำความไม่ได้ไอ้ตัวไอ้เหี้ยนี่มันตัวแพมเลยไอ้เหี้ยมันตัวแพมเลย
ใส่โค้ดดิมันจะได้ไม่จม
เป็นเสี่ยวหรือเปล่า
โค้อะไรเพื่อนไม่มี
ชนะแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
อุ้ยตัวกระบอส
เอ้ยน้องเนสพี่ขอว่าน้อง
ใส่ดิที่กูส่งให้อ่ะมันจะ
อยากเล่นบ้างใช่ปะโอ้ยลั่นไป
ไอ้เหี้ยไหนแม่งบัฟมีแต่ปากไอ้
โอ้ยโอ้ยเกินลั่นไปเกินน้องชาย
กระจอกชิบหาย
เกินน้องชายโอ้โหโอ้โห จริงจริง จริงเพื่อนลั่นลั่นมากเพื่อนชายเพื่อน ห่างห่างอีกเยอะอีกเยอะน้องชาย
เฮ้ยพอไอ้สัตว์ฟังกูพอ โฟกัสเสียงเพื่อนก่อนไอ้เหี้ยมันจะบัฟแรงหนาเจน
ไอ้ บาสเอา5โล
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเกินอย่างลั่นอ่ะ
ไอเกอร์ปรับนะไม่เอานะ
ไอ้บาส5โลบาสไอ้รุ่น5โล
ไม่เป็นไรเพื่อนกูอยู่ข้างมึงเสมอ
ได้ยังจะบูทตีนเลย ใจเย็น
ไม่ดังนะทำไมของกูไม่ได้ดังวะ
ดังอยู่แล้ว
ทำไมของกูมันไม่ดังวะ ปกตินะเพื่อน
ตำรวจออกไปไหนวะไม่ต้องบัฟพอมันไม่
โคตรมันอ่ะไอ้เหี้ยไม่ได้ฆ่าใครเลยกู
ฟอร์มด่ากูเล่นอย่างควายไอ้สัตว์
ไม่ต้องมาหรอกยังมี
ไม่ใช่แสบมันนะแสบ
ตลอกหนี
เฮ้ยกูไม่ได้ฆ่าใครเลยเพื่อนเมื่อกี้
เยอะกว่าทำไมเขาไม่คืน
กูอย่างฟรีอ่ะ
ไม่ได้ฆ่าใครเลยไอ้แบ็คคนตั้งเต็มเลยเพื่อนเพื่อน
กู
สาล้มมวยเอ้าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูอีโมเพื่อนไป3-4 คนอ่ะ
สวยเอ้ยแม่งก็เสือกเก่งกันอีกไอ้เหี้ย
เก็บข้อความเข้ามาแล้ว
หูดับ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 บอกเลยหูดับหูดับ หูดับ
นี่คืออะไรคือชนะหรือแพ้ที่แทง
ไม่ตอนแรกคือจะลงว่า LK แพ้เลยรับมา
อ๋อ
แต่เสือกชนะไงไอ้เหี้ยเสือกเก่งกันไปหน่อย
งั้นกูแทงเด็ก
ไอ้นายเมื่อกี้มึงบอกหารครึ่งอะไรไม่รู้กูได้ยิน
อะไร
แล้วก็เตรียมถุงห่อมาห่อพวกเฮี้ยนี่ไง
กูได้ยินไอ้นายเอ้ามึงทิ้งพี่กูอย่างนี้นะไอ้เหี้ย
กูลืมแล้ว
ไอ้เหี้ยเกยอย่างลั่นอ่ะ น้องชายกู